อ่าครับ สวัสดีครับวันนี้มาดู Fortuner นะครับ คันนี้ รถเข้ามามีอาการโค้ดเด้ง ศูนย์ศูนย์เก้าสาม นะครับ คันนี้ remap มานะครับ แล้วเกิดปัญหา ศูนย์ศูนย์เก้าสาม ทางเราก็ได้ตรวจเช็คแก้ไขนะครับ ไล่ระบบให้เรียบร้อย แล้วก็ทำการ จูน remap ให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าปัญหา ไอ้โค้ด ศูนย์ศูนย์เก้าสาม นี่จะจะหายไหม คือก็ก็ไล่อยู่นานเหมือนกันนะครับ กว่าจะเจอปัญหา ครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ครับก็ ศูนย์ศูนย์เก้าสาม ก็ไม่ไม่โชว์แล้วนะครับ เพราะปกติเอ่อ แค่แตะคันเร่งกระแทกคันเร่งก็ก็โชว์แล้วครับ ก่อนที่ลูกค้าจะเข้ามาแก้ไขนะครับ จบปัญหานะครับ เคสนี้ ส่งงานได้ครับ